เอาละวันนี้จะมาสอนการเข้าเกม Raycity นะ มาแก้ Error CRC Mismatch สำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นหน้ามาแบบเนี้ย อ่า แล้วจะแก้ยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า อย่างแรกกดไลค์ ขอคนละหนึ่งไลค์ในการการแก้หน่อย <laughs> ขอกำลังใจหน่อย ช่วงนี้ช่องเหงามาก เอาโอเค อันดับแรกเลย เราก็มาที่หน้าของกลุ่ม อาร์ ซี อาร์ บี Community Official Group นะ อ่า แล้วก็เข้ามาดูประกาศจากแอดมินจากทีมงานนะ แล้วเข้ามาดู นี่เจอละ ซี อาร์ ซี Error เข้าเกมไม่ได้แก้ยังไง แล้วแอดมินแนะนำให้อ่านโพสต์นี้ อ่ะ อันดับแรกเราก็มาดูกัน ปิดสแกนไวรัส Real Time Protection อยู่ตรงไหน เราเข้า Setting เลย เดี๋ยวปิดหน้านี้ก่อน ทำพร้อมกัน ทำพร้อมกัน นี้ อันนี้เปิดไปก่อน อ่ะ เราได้หน้านี้มา เราเข้า Update and Security เข้าเสร็จแล้ว เราก็ดูมันเข้าตรงไหนต่อ อ่ะ เขาให้ปิด Real Time ใช่ไหม เราก็เข้า Windows and Security มา แล้วเข้า Virus and Threat Protection แล้วก็เลื่อนลงมา หนึ่ง สอง นี่เป็นตัวที่สอง เป็นหัวข้อที่สองตัวนี้นะ เข้า Manage แล้วก็ปิดตัวคำว่า Real Time นี่เห็นไหม Real Time Protection แล้วก็ปิด Real Time ปิดกด Yes ไป แล้วกดยุบลงมาก่อน อ่า มันก็แจ้งเตือนนู่นนี่นั่น ปิดแล้วใช่ไหม ปิดปุ๊บ แล้วก็โหลดลิงก์ นี่เลย เขาแจกลิงก์ไว้ให้ละ กดดาวน์โหลด อืม นี่สังเกตผมก็คือผมโหลดมาแล้วนะ คือแบบทำให้ดูไปพร้อมๆกัน แสดงโฟลเดอร์ อ่า ลบก่อนอันหนึ่ง อ่า เราได้โฟลเดอร์นี้มา เอ้ย เราได้ตัวไฟล์นี้มา แล้วก็คลิกขวา extract here ไป extract มา เสร็จแล้วก็ได้เป็นไฟล์เกมการ์ด ข้างในเป็น rebirth rebirth callback อ่า เราก็กดออกมาก่อน คลิกขวาที่โฟลเดอร์ แล้วก็กด cut หรือ copy ก็ได้ แล้วเอาไปใส่ในโฟลเดอร์เกมที่เราลงไว้ อ่า เดี๋ยวผมคลิกขวาที่ตัวเกม แล้วก็ open file location กดไป เสร็จแล้วก็คลิกขวา paste วางลงไป อ่า โอเค ไฟล์มาละ แล้วเราลองเข้าเกมอีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะมาไหม คือแก้เงี้ยมันดีตรงที่เราไม่ต้อง install เกมลงใหม่ ไม่ต้องลบแล้วโหลดใหม่ มันจะเสียเวลามาก อ่า บางคนอาจจะหัวร้อนทุบคอมไปเลยก็ได้ เฮ้ย แม่งปัญหาแล้วทำไม่ได้ที อ่ะ ผมก็มาแนะนำวิธีการแก้ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะ คนที่รู้ก็ ก็รู้อ่ะ อืม แต่ส่วนใหญ่มันอาจจะแบบเป็นผลประโยชน์ บางคนก็รับจ้างทำอะไรเงี้ย แบบเนี้ย เอ่อ คิด คิดค่าทำห้าสิบวอ ยี่สิบวอ สิบวอ อะไรก็ได้ แล้วแต่เขา แต่คือผมมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้ อ่ะ คราวนี้ก็ได้ละ เดี๋ยวลองเข้ารหัสไก่ดูสิ อืม จะเข้าดีไหมนะ เดี๋ยวเห็นกันหมด โอเค ไม่เข้าดีกว่า โอเค ก็ลองไปทำกันดู ทำได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ยาก ลอง ลองทำดูครับ สำหรับคนที่เข้าไม่ได้เป็น Error Mistake ซี อาร์ ซี อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม อ่า โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ